สถานที่ก็ โรงเรียนสอนวิจิตรนะครับก็เป็นโรงเรียนสอนวิจิตร แล้วก็ โรงเรียนสองก็เป็น สุรินทร์จูเนียร์ โอ้โห ท่าเรือไหนครับ ท่า เป็นเด็กท่าเรืออัสสัมนะครับ ท่าเรืออัสสัมเนาะ
กับสวัสดีครับแฟนคลับ FootballAcademy ครับนำทุกท่านมาที่สนาม
ทีมนคร
สามโคกครับของ การแข่งขันฟุตบอล CCFA BANGKOK ครับ
พ่อเขาอาจจะนับถือผมได้เลย
U18 ครับเป็นโรงเรียนสายมิตรศึกษาครับพบกับโรงเรียนบางปะอินครับ สายมิตรศึกษาในชุดสีเขียวครับบางปะอินใน ชุดสีเหลืองครับโอเคครับตามนั้นครับ
คุณกำลังด่าอยู่
เข้าไหลมาแล้วแต่ยังไม่ได้อะไรครับกราฟิก
เราระวังตัวเองด้วยนะครับ
ครึ่งเวลาแรกครับ เวลานี้อาจจะคลาดเคลื่อนกับ
นะครับเนื่องจากผมรู้จัก
การแข่งขันหน่อยครับ
ทั้งสองทีมนะทั้งอัสสัมทั้งท่าเรือโดยเฉพาะคนที่ออกตะโกนออกท่าเรือว่าเฮ้ยเนี่ยสนิทกันดีนะครับ รู้สึกอาจารย์สุพัฒน์
มุมมองตรงนี้นี่สนามแห่งนี้นี่อาจจะไม่สูงมากครับเนื่องจากไม่มีอัศจรรย์และก็ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับสนามแห่งนี้ครับ
จะมีภรรยาแล้วนะครับ
เป็นฟรีคิกของบางปะอิน เป็นบอลของสายมิตรครับ บอลออกไปแล้วครับเป็นบอลของบางปะอิน บางปะอิน เป็นบอลของสายมิตรครับ เป็นบอลของสายมิตรครับ บอลทุ่มของสายมิตร สายมิตรโอ้โหเปิดบางปะอินดักได้โอ้มีผู้เล่นของบางปะอินเก็บครับแต่ยังเล่นอยู่ฮะ บางปะอิน บางปะอินมาบางปะอิน หลบแบบนี้ เรียบร้อยไหมยังไงเอาแล้วครับสายมิตรดักได้ สายมิตรดักได้สายมิตรไปแล้วครับแทงออกมา ได้ไหมยิงจังหวะนี้อุ้ยจ้องแม่เช็ดเสาจังหวะนี้ตามตะคุบอีกรอบนึงครับ ยังได้อยู่ครับ เปิดบอลโด่งโด่งมา ติดผู้เล่นของ สายมิตรแต่ยังเป็นบอลของบางปะอินครับ บางปะอินยกมาจังหวะนี้แหม ซ้ำแม่ไม่ได้ครับ เป็นบอลทุ่มของบางปะอิน ยกมาจังหวะนี้โดนไหมแหม่ยังดูครับเป็นบอลของบางปะอินครับ บางปะอินตั้งป้อมยิงไกลจังหวะนี้แหม่ ออกไปไกลครับจังหวะนี้ครับ เล่นยังไงครับจังหวะนี้ครับ ยกมาติดผู้เล่นของ สายมิตรเก็บได้ไหมเก็บได้ครับสายมิตร สายมิตรย้อนหลังกลับมา สายมิตรแหมมาเข้าทางผู้เล่นของบางปะอิน สายมิตร สายมิตร แหมออก โอ้โหออกหลังไปเลยครับจังหวะนี้ครับเป็นบอลตั้งเตะครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาครับสำหรับบางปะอินครับ ยกมาจังหวะนี้โอ้โหไม่มีใครครับ บางบอลออกหลังไปครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะของสายมิตร ยกยาวยาวมาสายมิตรเก็บได้ แหม่บางปะอินต้องเคลียร์จังหวะนี้ บางปะอินเตะบอลขึ้นมา บางปะอินแหม่ อุ้ยจังหวะนี้ เป็นบอลของสายมิตรครับ บางปะอินเก็บได้ ย้อนหลังกลับมาสายมิตรยกยาวยาวมา แหมไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับบางปะอิน บางปะอินโอ้โหล็อกหลบจังหวะนี้เอาล่ะโดนสายมิตรดักได้ครับแต่สายมิตรก็แหมไม่พร้อมจังหวะนี้ครับ ยกมาไม่ได้ครับกลายเป็นเตะมุมของสายมิตรศึกษา บอลเตะมุมของสายมิตรศึกษาครับ ยกมาจังหวะนี้แถวสองโอ้โหยิงไม่ได้ครับ ย้อยๆไปเข้ามือผู้รักษาประตูของบางปะอิน ลำเลียงมาครับบางปะอิน ลำเลียงบอลมาช้าๆครับสำหรับบางปะอินครับ ย้อนหลังกลับมา บางปะอินในชุดสีเหลืองนะสายมิตรในชุดสีเขียวขาวครับ เอาแล้วครับสายมิตรป่าได้โอ้โดนสไลด์ยังอยู่ครับสายมิตรไปได้ สายมิตรหลอกแถวสองบางปะอินมาแล้วครับบางปะอินแทงมาตรงๆโดนผู้เล่นของสายมิตรดักได้ สายมิตรยกมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของบางปะอินครับ เป็น บอลของบางปะอินครับ ลำเลียงบอลมาครับสำหรับบางปะอิน โอ้บางปะอินต้องย้อนหลังครับตอนนี้เอาแล้วครับโดนบีบเหมือนกันครับ ได้ครับ ยกไปทางด้านซ้ายของตัวเองครับบางปะอิน ย้อนมา แทงออกมาทาง ด้านในยกมาข้างในครับติดผู้เล่นของสายมิตรศึกษา ปั๊มกันจังหวะนี้ครับแหม เป็นบอลของบางปะอินครับ บางปะอินแม่เปิดมาจังหวะนี้ติดผู้เล่นของสายมิตรสายมิตรหัวทีเดียวแล้วตอนนี้ แหมบอลยาวๆของสายมิตรครับ ย้อนหลังกลับไปครับสำหรับบางปะอิน ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับสำหรับบางปะอินครับ ปั๊มมาแบบนี้ เป็นบอลของสายมิตรศึกษาครับ โอ้สายมิตรมาได้ครับจังหวะนี้สายมิตรไปแล้วครับโดน แหมโดนบางปะอินเบียดจังหวะนี้แหม ลำเลียงบอลมาครับสำหรับ บางปะอิน บางปะอินโดนบีบแต่ยังเอาได้ครับ ปั๊ม ปั๊ม บอลออกข้างครับ บอลทุ่มของบางปะอิน บอลทุ่มของสายมิตร โอ้ กลายเป็นฟรีคิกของสายมิตรศึกษาครับ เป็นบอลของสายมิตรศึกษา สายมิตรศึกษา ยกยาวยาวมาติดผู้เล่นของบางปะอินครับ บางปะอินดักไว้ได้ สายมิตร มีเสียงนกหวีดในจังหวะนี้ครับ กรรมการให้เป็นบอลของบางปะอิน บางปะอินไหลเข้ามากลางครับจังหวะนี้ กลับไม่ไปแล้วไปเองครับจังหวะนี้บางปะอินแบกไปเองแล้วก็ไหลไป อย่างเป็นบอลของบางปะอินไปแล้วครับบางปะอิน เจอสายมิตรอย่างสกรีนไว้ได้ ย้อนหลังกลับมา สายมิตรดักได้ สายมิตรยกมาจังหวะนี้หมายเลข9ของสายมิตรเก็บได้ครับ มาคนเดียวครับช้าโอ้โหไม่มีใครเติมแล้วจังหวะนี้โอ้ช้าไปแล้วครับ ต้องย้อนหลังกลับมาครับ สายมิตรศึกษายกมาจังหวะนี้ บอลไม่ไปไหนเอ้า โบงไม่ดูแล้วจังหวะนี้ ยังไวดีไปต่อโอ้แฮนด์บอลครับกรรมการให้เป็นแฮนด์บอล กลายเป็นบอลของบางปะอินครับ บางปะอินพาบอลขึ้นมาครับ บางปะอินโยกมาจังหวะนี้แถวสองมีใครเก็บได้ไหมเก็บได้ โดนสไลด์จังหวะนี้ครับ เป็นเตะมุมของบางปะอิน เสาแรกครับโดนผู้เล่นของสายมิตรออกไปครับเป็นเตะมุมอีกครั้ง โอ้เรียกแพทย์ประจำทีมแล้วจังหวะนี้ครับมีผู้เล่นของบางปะอินครับเจ็บ กรรมการเรียกผู้เล่นกลับมาลงสนามแล้วครับ หลังจากผู้เล่นของบางปะอินลุกขึ้นมาได้ เป็นเตะมุมของบางปะอินครับ ยกมาเสาสองแม่หมงเช็ดออกไปเองครับสำหรับจังหวะนี้ครับของโรงเรียนบางปะอิน เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของโรงเรียนสายมิตรศึกษาครับ อ้าวเหมือนมีฝนแล้ว ใช่ไหมครับ โอ้ถ้าอากาศไม่เป็นใจยังไงนี่ต้องขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะครับ เหมือนจะมีฝนเข้ามาครับตอนนี้ ที่สนามแห่งนี้ครับ เป็นบอลของบางปะอิน บางปะอิน สายมิตร สายมิตรมาแล้วครับสายมิตร สายมิตรยกมาแม่ ยังเป็นบอลของสายมิตร จาน งู งู ถึงว่าอยู่พยายามไล่มันไปทางนู้นอย่ามาทางนี้ <laughs> เขาป่าแล้ว ยิงจังหวะนี้โอ้เบาไปหน่อยครับสายมิตรเข้ามือผู้รักษาประตูของบางปะอิน เหมือนเสียงฝนหรือเปล่าครับเนี่ย เสียงฝนป่ะ นานว่าแล้วเชียว โอ้ฝนมาครับ <laughs> ถ้ามันแรงเหลือนี้หรือว่าฝนมาเกานี้นี่ต้องขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะครับ เป็นบอลของบางปะอิน บางปะอิน ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ครับ กรรมการให้เป็นล้ำหน้าครับ เล่นมาแล้วครับสำหรับสายมิตร โอ้แต่ไม่แม่นครับจังหวะนี้ เปิดบอลมาใหม่ครับบางปะอิน บางปะอินยกยาวๆไปเก็บได้ครับบางปะอินหลอกสวยครับแม่จังหวะนี้ยกเข้ามาติดผู้เล่นของสายมิตร ยังไงอยู่ครับจังหวะนี้ มาได้ โอ้แรงแล้วครับตอนนี้ครับ ปั๊มมาจังหวะนี้ โอ้โหครับแรงครับจังหวะนี้ครับ ดูสายฝนตามหน้าจอครับ ว่าอะไรลูก อ๋อเอากระจกรถขึ้นใช่ไหม โอเคโอเคโอเค ยาวขึ้นหมดแล้วล่ะหายใจไม่ออกนะ เอาแล้วโอมจะอยู่ยังไงถ้าเอาขึ้นหมดอ่ะเดี๋ยวใจขาดนะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อบอกแม่ไปก็ได้โอเคโอเค อ่า โอ้ครับฝนแรงมากเลยครับนะตอนนี้ครับ ต้องขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนเลยครับณตอนนี้แรงมากครับ ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อากาศไม่เป็นใจครับ ฝนแรงมากๆแล้วตอนนี้ครับต้องขออนุญาตปิดไลฟ์เลยครับถ้ามันแรงมากไปกว่านี้ฮะ ต้องกราบขออภัยแฟนบอลทุกท่านเลยครับ เดี๋ยวมาชมจังหวะนี้กันก่อนครับ